พี่ม้าใจเย็นด้วยนะ
เห็นสีหมอกวิ่งเข้ามา ช่างน่ารัก ใจ สมัครอยากได้ ไว้ชม เล่น
เป็นไงน้องสาวพี่เก่ง
วิ่งคลึงเคล้า
เก่งอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
เย้าหยอกทั้งเช้าเย็นเลยเมื่อมองเห็นอาชา
บ่นก็เก่ง
น่าสน ใจ โอมาน้อยตัวนี้สวยจริงหนอ วิ่งเย้าหยอกหลอกล่อ แล้วรำ ราย จะใช้แส้ รวบรัด แล้วมัดกายเอ่ยจะจับไว้ดูเล่น
ระวังตัวนะพี่องค์หญิง
เพลงอะไรไม่มีเนื้อเลยทั้งเพลงเลย
เขาเอื้อนเขาเอื้อน มันเป็นทำนองเขา
นี่ครับ ส่งความสามารถของนางเอกประจำทีมงานครับนี่ครับน้องสาวหัวแก้วหัวแหวนของพระเอกกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญนี่ครับนางเอกวิรดาวงศ์เทวัญครับชมการควบขี่อาชา
ระวังพระวรกายด้วยนะรุ่งทิพย์
ไอ้ห่าม้ามึงนี่จะมีแรงเบ่งตดไหมเนี่ย
เอากระท่อมมาให้ม้าสักหน่อยก็น่าจะดีขึ้น
นี่ครับช้าบ้างไวบ้างกับขอประทานอภัยครับเพื่อความสวยงามและอรรถรสในท้องเรื่อง
น้องหญิงนี่เก่งจริงๆนะเนี่ย
ขออภัยนะครับวันนี้ม้าอาจจะไม่ค่อยคึกเท่าไหร่
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้ไม่ได้กินน้ำกระท่อมนะครับต้องขออภัยด้วย
หมาเขาไม่กินน้ำกระท่อม
น้องหญิงระวังตัวนะ
เขากินอะไร
ไม่พูด
หวาดเสียว
ดูท่าทางม้ามันยังเปรียวอยู่เลย
น้องหญิงเป็นอะไร
พี่เก่งเหลือเกินเพคะ
เดี๋ยวพี่จะพาเธอไปขี่ช้าง เพราะม้าคงเอาเธอไม่ไหว
โอ้โห
องค์หญิงทำได้ฮะ
เฮ้ยกูยังไม่มั่นใจมึงเชื่อกูเถอะ
เก่งจังเลยพระเจ้าค่ะ ผู้หญิงเก่งมาก
กูว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรแน่
ระวังนะน้อง
ถ้าน้องหญิงต้องทรงช้าง
เพคะ
ม้าเอาไม่อยู่
ช้างพระที่นั่งไงเพคะ
องค์หญิงเก่งไหม องค์หญิงเก่งไหม
เป็นไงสง่างาม
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เจ้าขี่เป็นไหมม้าเนี่ย
เออมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วนะพระเจ้าค่ะ แต่ดูแล้ว
ดูตัวให้องค์หญิง
ลูกทิพย์น่าจะช่ำชองมากกว่าหม่อมฉัน
เจ้าพี่
สมคำล่ำลือเสียจริง
เก่งจริงๆ เก่งด้วยสวยด้วย
แล้วองค์เล็กนี่จะขี่ม้าด้วยไหมพระเจ้าค่ะ
ผ่านหมด
ก็ผ่านหมด ถือไม้ด้วย
ดูสง่างามเหลือเกิน
ม้าทำไมหน้าเครียดๆจังเลยพระเจ้าค่ะ
มันต่อลำมาตั้งแต่เย็นแล้ว
ดีๆนะ
กูเห็นเดินลำอยู่ในโรงเรียน
อัศวินนะ
ลูกทิพย์
ใจดีนะน้อง